กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่กับผมนะเกมรวมอนิเมะใหม่มาแล้วนะครับงานดีภาพโคตรน่ารักนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะไม่ว่าเป็นเกมอะไร store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Saints Row Cabal PUBG Free Fire RoV มีโปรโมชั่นทุกวันนะแล้วก็ขาดไม่ได้เลย ก็ Journey อีกเกมหนึ่งนะฮะแล้วอีกเยอะแยะมากมายนะฮะสำหรับ โอ Top Up ของเรานะครับผมก็ นี่ฮะขาดไม่ได้ที่เราเล่นกันอยู่นะฮะ T of Servia Neverland นะรับเติมทุกแพ็คนะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอ Top Up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม มา ของใหม่มาแล้ว รีบลงเกม แล้วมาเล่นเกมนี้ต่อนะฮะ มีอยู่เซิร์ฟแรกเซิร์ฟเดียวเกมเพิ่งเปิดนะฮะ เรา stream เกมต่อเลยนะครับผม ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลง บุกลุยอนิเมะเหมือนขาสั้นเลยนะครับแม่งโคตรเจ๋งเลยผมน่ารักมากนะฮะ ใครไม่เล่นเกมนี้ถือว่าพลาดแล้วนะผม เป็นไง เป็นไง M2 เกมจัดให้อีกแล้วครับท่านเนี่ย เดี๋ยวเห็นคลิปปุ๊บโหลดเลยแล้วผมตาม ผม stream แน่นอนไม่ต้องห่วง M2 เกมจัดให้เนี่ย บุยบุย อ้าวเบียงเนี่ย ไม่รู้ตัวไหนเก่งบ้างนะต้องลองดูนะผม ไม่ใช่ฮานาก้านะฮาตึมเนี่ย นี่เหมือนอนิเมะขาสั้นแต่สวยกว่านะดีกว่า ภาพเนียนกว่านะ มีชีวิตชีวา มี2เกมได้เล่นแล้ว Fairy Tail อันนี้แหละ เป็นไงครับผม โอ้โหใครไม่เล่นก็ พลาดเนี่ย ใครอยากเล่นกับผมก็เชิญครับผม นี่แค่ฉาก cutscene แรกครับอลังการล้านแปดนะฮะ ไม่รู้ระบบเกมจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะเปิดระบบกันยาวๆต่อจากนี้นะฮะอันนี้เราทำคลิปไว้ก่อน แต่บอกได้เลยว่าโคตรน่าเล่นนะฮะ ภาพสวยมากโคตรโคตรสวยนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยจะไม่พลาดคลิปเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ กด Subscribe ช่องผมไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะ ช่องผมพี่จะเกมนะฮะจัดให้ตลอดนะฮะ งานดีๆแบบนี้จัดด้วยความไวแสงมากนะฮะ <laughs> เห็นคลิปแล้วโหลดรอเลยเดี๋ยวผมตั้ง stream เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวไหนเก่งบ้างนะ มันจะไม่เหมือนอนิเมะขาสั้นนะมันจะจัดทีม แล้วก็ตีอัตโนมัติมีท่าไม่ตายนะนี่ตัวหลักเราที่เราเลือกมีผู้หญิงกับผู้ชายนะ อย่าบอกนะแจกชิโนบุนะ มีแท้ง มีหลายเรื่องอยู่นะที่เห็นหน้าฉากไตเติ้ลนะครับ เดี๋ยวหาจุดรีก่อนนะ หาจุดรีก่อน โอ้โหดูภาพสวยมากนะ skill ของ ชิโนบุนะฮะ อันนี้มาอีกแล้วไอ้น้องตัวหัวฟ้า เลเซโล แต่ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ใครนะครับ ไปก่อน อ๋อมีใช้พลังงานด้วยนะ อันนี้คูณ3มาแล้ว auto มาแล้วนะฮะ auto คือใช้ท่าไม่ตายข้างล่างนะครับ skill แถบสีเหลืองเนี่ยพวกมันจะใช้กันเองนะ โบอาเวอร์ชันนี้เป็นร่างแท้งเฉย เหลือจะเชื่อ นี่แจกตัวชิโนบุตีหมู่มานะฮะ โค้ดไม่มีนะ ใหม่มากโค้ดไม่มีเพจยังไม่ขึ้นเลยนะ ผมก็รีบมานำเสนอก่อนเนี่ย <laughs> รีบลง stream รีบมาทำคลิปรีบ stream เกมนี้ต่อเนี่ย คันมือมากเห็นแล้ว เพราะไอ้นั้นก็เกม MMORPG ก็ หมดแล้วไม่มีอะไรทำแล้วเนาะ แจกตัวนี้มาเหมือนเดิมฮะ SR Line Up นะเข้าทีมบวกเข้าไป เฮ้ยมันแจกจริงๆว่ะมันแจกชิโนบุกับตัวแท้งโบอาตัวนี้มาครับผม อัพขอบนะ อัพ EXP ยืนแถวหน้านะครับผม อุ้ยเห็นของแจกเยอะมากนะ แจกแท้ง2เห็นแล้วโอเค แม่งโคตรสวยภาพน่ารักมีเงาเงาด้วยอ่ะ ฉากเป็นเงาเงาแสงแสงนะ ภาพโคตรสวยนะ อลังการล้านแปด เกมนี้มันเหมาะกับผมจริงๆ ราชา turn-based อย่างเรา ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะ ผมยังไม่เห็น skill ulti โบอาเลยมีแต่ชิโนบุแม่งกวาดตายหมดนะครับผม จะดูที่มันทำอะไรได้บ้าง ดูดิ จะใช้ skill ยังไม่ได้ใช้ตายซะแล้วนะฮะ อ้าว นี่แทงตีหมู่ครับ เอาเด้นะฮะ ก็ไม่ธรรมดาครับผม เดี๋ยวปล่อยให้มันตีกันไปก่อนนะ ดีนะมีภาษาอังกฤษนะกับซวยนะ กับแย่นะ ถ้าไม่มีภาษาอังกฤษนี่แย่เลย เดี๋ยวถ้ามีโค้ดแจกเดี๋ยวจัดให้นะ น่าจะมีโค้ดแจกอยู่มั้ง13โค้ด แรงอัพนี้อัพขอบครับผม ก็คงไม่รีแหละมั้ง ไม่แน่นะเกมดีๆแบบนี้ น่าจะต้องรีนะ อันนี้เราก็ปล่อยไปก่อนนะ ก็มีโค้ดอยู่นะ เดี๋ยวใส่โค้ดกัน ไม่รู้จะพอใส่หรือเปล่านะ Facebook ไปไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวรอมันเลิกสอนแล้วใส่โค้ดกันนะผม เปิดกระชา1ใบฟรีนะฮะ ไอตัวนั้นก็มาเว้ย ตัวที่อยู่ในน้องอนิเมะขาสั้นนะ นี่จะแจกตัวนี้มาสายสัมพันธ์กันนะผม อยู่ในช่วงยังให้อัพอยู่นะฮะ อ๋อต้องจบด่าน 1-10 มั้งนะครับผมถึงจะจุดรีนะครับ คล้ายกัน เห็นมี Street Fighter ด้วยโอ้โห ไม่ธรรมดาแล้ว ไม่ธรรมดาแล้วงานนี้ ไม่ธรรมดาแล้วครับผม งานดีแล้ว แป๊บนึงนะ หาโค้ดก่อน เรียบร้อยโค้ดยาวมาก โอ้โหโค้ดเยอะมากนะฮะ โค้ดเยอะ อ่ะจบแล้วด่าน ขึ้นด่าน2นะฮะน่าจะสอนอีกสักด่านหรือเปล่าไม่สอนแล้วนะฮะ ticket รับตรงนี้ไปนะ10ใบนะฮะ แล้วก็มาใส่โค้ดเอานะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวหาที่ใส่ก่อนเนาะ วันแรกนะฮะแจกตัวนี้เลยนะฮะ น่าจะเป็นตัวที่ปั้นได้ยาวด้วยนะผมว่า อันนี้เคมไปนะฮะ มีหลายตัวนะ อะไรเคมได้เคมไปก่อน อีเวนต์ดาวน์โหลดแพ็ค โอ้ยังดาวน์โหลดไม่เสร็จอีกนะ อ๋อเสร็จแล้ว เมล กระชาแจก2ใบนะฮะ เดี๋ยวเปิด <coughs> ใบกระชาฟรีก่อน เดี๋ยวจะไม่รู้ว่าโค้ดมันมีกี่ใบนะฮะ จำไว้นะเรามี4ใบ เดี๋ยวเราหักออก โอ้โหได้แท้งมาเลยครับผมเวรกรรม <laughs> มาถึงก็ได้แท้งเลยนะโอ้ยมีนี่ด้วยนะโทจิโร่ได้แล้ว วันพีซโอ้มีหลายนะมี Street Fighter ด้วยนะครับ งานดีมาก นี่โค้ดภาษา ไม่มีฮะ มีแต่ภาษาอังกฤษ จัดเลยครับผม เดี๋ยวผมจะใส่พอประมาณนะเพื่อนๆก็ เอ้ยเดี๋ยวผมใส่ให้หมดเลยดีกว่าจะได้รู้ว่ามันแจกอะไรบ้าง ก็ VP 66ถึง99เนี่ยอันนี้ง่าย66น่าจะอยู่ในซองจดหมาย77อ้าว VP 66ใส่ไม่ได้ว่ะ ถ้าใส่ได้จะเด้งครับผม อย่างนี้ เป็นไรใส่ไม่ได้วะ อ๋อเลเวลยังไม่ถึง ใส่ได้หมดเลเวลยังไม่ถึงนะฮะ เวลยังไม่ถึง มันเขียนบอกอยู่ตะกี้นะฮะ ต้องเวลถึงจะใส่ได้นะ จำไว้นะ VP 66นะฮะ 99กินบอกเวลไม่ถึงไม่รู้จริงหรือเปล่านะ 66778899เหมือนเดิม ได้หนึ่งใบ77นะฮะงานดีมากภาพสวยนะ มาเล่นกับช่องผมได้นะห้ามพลาด ได้ทีละใบว่ะ โอ้โห จะรีผมว่ารี10ใบดีกว่ามั้งไม่ต้องใส่โค้ดจะง่ายดีนะครับผม เนาะ เดี๋ยวดูก่อนมันได้โค้ดเท่าไหร่นะ รีสัก20ใบก็น่าจะพอดีนะ โอ้ได้ทีละใบน่าจะครบ10ใบเพราะเรามีพื้นฐานเก่าอยู่แล้ว4ใบนะครับผมเนาะ ก็ขอให้โชคดี อันนี้ง่ายอ่ะ667788มีใส่ไม่ได้โค้ดเดียวนะต้องรอเลเวล เท่าไหร่ไม่ทราบนะ ประมาณนี้ ดูที่จะได้อีกกี่ตัว <laughs> ตัวที่ออกไปเยี่ยงเขาให้เนี่ย แล้วก็รีนะครับผม โอ้โหได้ตัวม่วงต้อง10ใบแรกครับมีโอกาสได้ถ้ายังไม่อยากได้ก็เปลี่ยนเลยนะ10ใบแรกครับผม10ใบแรกเท่านั้น อ้าว โอ้โหมีหลายเรื่องนะ อ้าวอัพตัวละครยังไงอะ line up hero leader อ๋ออัพตัวพระเอกได้ อ้าว ตะกี้มันเข้าตรงไหนวะพาเราไปอัพเนี่ย ชิบหายจะอัพวิวอัพไม่ได้ อ๋อ line up อ๋อมันเปลี่ยนเลยเหรอ นี่เปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนแล้วอัพตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะลองใช้ดูก่อน เดี๋ยวเอาโบอาออกก่อนนะลองใช้โทชิโร่ดูบ้างเนี่ย ทีฟ้า ดาบนี่ก็ดาบ นี่นักฆ่า อ่ะ เก่งไม่เก่งไม่รู้สู้ไว้ก่อน เปลี่ยน line up นะมีระบบกิลนะ สงสัยไม่ได้เห็นท่าไม่ตายครับไอ้พวกนี้แม่งฆ่าหมดแน่ ปิดเผาไหม โทชิโร่ โอ้โหโทชิโร่ไม่แรงนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะเจอกันใน stream นะ เอาไปเล่นกันเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับผม